พยากรณ์อากาศวันนี้ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมกับอัปเดตพยากรณ์อากาศล่วงหน้า เจ็ดถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย วันนี้ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงยังคงปกคลุมประเทศไทย ทำให้ภาคเหนือภาคอีสานมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้า สำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังปานกลาง ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันล่วงหน้า เจ็ดถึงสิบสาม ธันวาคม หกสี่ เจ็ดถึงแปด ธันวาคม หกสี่ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้า ช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสาม ธันวาคม หกสี่ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมประเทศไทย เริ่มมีกำลังอ่อนลง ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว บริเวณตอนบนของภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้และทะเลอันดามัน มีกำลังอ่อนลงตลอดช่วง ทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนน้อยลง โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีกำลังปานกลาง โดยบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยตลอดช่วง และขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ อัปเดตสถานการณ์แผ่นดินไหวช่วง หกถึงเจ็ด ธันวาคม หกสี่ พบเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดสอง ริกเตอร์ มีศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศเมียนมา ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยนะคะ สถานการณ์ฝุ่นละอองในระยะนี้ ฝุ่นละอองและหมอกควันบริเวณประเทศไทยตอนบนและกรุงเทพมหานคร ในระยะนี้มีการสะสมปานกลาง เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนนั่นเองจ้ะ เอาละค่ะ คลิปนี้กีขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังในคลิปหน้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย